สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องพอใจพาไปนะครับ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่เขาค้อภูทับเบิกนะครับผม และนี่เป็นบรรยากาศการเดินทางของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแวะไปเที่ยวที่ไหน ไปกันยังไง รับชมกันได้เลยครับ พร้อมแล้วไป let's go วันนี้เราเดินทางจากสุพรรณบุรีนะครับ มุ่งสู่ชัยนาทนะครับ แล้วก็จังหวัดอ่างทองนะครับ แล้วก็เราจะไปทางนครสวรรค์นะครับผม นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ สวยมากเลยครับผมสำหรับวันที่เรามาวันนี้นะครับ อากาศดีมากเลยครับ เย็นสบายนะครับผม เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับผม ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงนะครับตอนนี้บรรยากาศการเดินทางของพวกเรานะครับ วิวสวยครับผม ตอนนี้ก็มาแวะกันที่ปั๊มที่นครสวรรค์นะครับ มาเติมพลังก่อนเดินทางนะครับรองท้องด้วยก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับ ในยามเช้านะครับผมก็เติมพลังกันก่อนนะครับ ระหว่างเดินทางครับ ปากท้องสำคัญที่สุดเลยครับเพื่อนๆ ตามด้วยกาแฟเย็นอีกสักหนึ่งแก้วนะครับ จะได้มีแรงขับรถในการเดินทางครับผมตอนนี้เราก็เดินทางถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็แวะกันที่คาเฟ่นะครับ ชื่อว่าลาบองพอยต์นะครับ เป็นคาเฟ่ที่สวยติดภูเขานะครับ วิวสวยมากเลยนะครับ แนะนำใครที่แวะผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็มาแวะปักหมุดกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของคาเฟ่กันนะครับผมอันนี้บรรยากาศด้านในนะครับ ก็จะมีธีมเป็นฮาโลวีนนะครับ ช่วงนี้ สำหรับคาเฟ่ลาบองพอยต์นะครับ มุมถ่ายรูปเขาเยอะมากเลยนะครับ เยอะทุกจุดเลยครับ ตั้งแต่ทางเข้ามายันข้างในนะครับ แล้วก็บรรยากาศภายนอกนะครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ แล้วก็จะเห็นวิวเป็นทุ่งนาแล้วก็ภูเขานะครับ สวยจริงๆครับผม วิวดีบรรยากาศสวยขนาดนี้เราก็ต้องขอถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศกันสักหน่อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเขาค้อหรือว่ามาที่เพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นคาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งเลยที่แนะนำแล้วก็ให้แวะมาพักผ่อนพักรถทานอาหารทานขนมที่คาเฟ่นี้ได้เลยนะครับ กับลาบองพอยต์เพราะว่าอาหารกับขนมเขาก็อร่อยเช่นกันนะครับ หลังจากเติมพลัง แวะทานขนมพักรถ อิ่มกับบรรยากาศที่ลาบองพอยต์แล้วนะครับ พวกเราก็พร้อมจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ไปกันเลย let's go ตรงนี้ก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองของที่เพชรบูรณ์นะครับ ก่อนเขาค้อนะครับ บรรยากาศก็สวยเลยนะครับ ทางนี้วิ่งสบายนะครับ ทางตรงอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ถนนลอยฟ้า เส้น วัดผาซ่อนแก้วนะครับ หรือว่า ถนนเส้นเขาค้อนะครับ ไปแยกแคมป์สนนะครับ ระหว่างทางก็เพื่อนๆชมบรรยากาศกันไปได้เลยนะครับผม ถนนเส้นนี้สวยจริงๆเลยครับ ระหว่างเดินทางก็จะมีพี่ๆเขามาคอยเก็บบรรยากาศเราระหว่างทางนะครับ ถ้าเราสนใจเราก็ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ไปติดต่อที่เพจเขาได้เลยนะครับ เขาจะมีเพจแปะติดไว้อยู่ตรงตากล้องเวลาเขามาถ่ายครับ เป็นจุดๆนะครับ ระหว่างทางเดินทางที่เราเดินทางไป ต้องบอกว่าถนนเส้นนี้สวยจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ ดูบรรยากาศครับ ถนนออกจะโล่งแล้วก็มีภูเขานะครับ เป็นวิวให้เห็นนะครับ เราก็รับชมบรรยากาศการเดินทางยาวๆไปเลยนะครับผม Let's go และแล้วเราก็มาถึงที่พักจุดหมายของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับที่นี่เหนือเมฆแฟมิลี่เขาค้อนะครับผม ที่พักสำหรับครอบครัวและเด็กๆนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่นะครับ เหมาะกับเด็กๆมาก แล้วก็บรรยากาศสวยมากเลยนะครับผม ที่เหนือเมฆแฟมิลี่เขาค้อนี่นะครับ จะอยู่มาจากทางแยกแคมสนนะครับ เลี้ยวมาทางเขาค้อนะครับ ประมาณสัก10กิโลนะครับ แล้วก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ อีกประมาณ 3-4 กิโลนะครับผม แต่รับรองคุ้มครับผม อันนี้เราเจอเด็กที่ไหนครับเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นน้องพอใจเองครับ ลูกสาวผมเองครับผม มาถึงก็ลุยกันเลยนะครับ กับเครื่องเล่นของเด็กๆนะครับ ชอบมากเลยนะครับผม บรรยากาศที่นี่ก็จะมีแต่เด็กๆเยอะมากครับซะส่วนใหญ่เลย เพราะว่าเป็นที่พักของเด็กๆและครอบครัวครับผม และสำหรับวันที่เรามาเที่ยวนะครับ จะเป็นวันเสาร์นะครับ บรรยากาศค่อนข้างคึกคักเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาน้องๆหนูๆมาเที่ยวกันอย่างคึกคัก แล้วก็สนุกสนานเลยนะครับ ในวันนี้นะครับผม ก็นอกจากโซน playground ที่น้องๆหนูๆเล่นกันอยู่นะครับ ก็ยังมีจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรียกว่าเป็น จุดเด่นของที่เหนือเมฆแฟมิลี่เขาค้อเลยนะครับ ที่อื่นไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องพักของเรานะครับ เป็นห้อง B10 นะครับ เราจองมาในราคา 3,700 บาทนะครับ รวมอาหารเช้าแล้วนะครับ ก็บรรยากาศในห้องพักก็โอเคนะครับ ดีเลยแหละครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงหน้าห้องพักของพวกเรานะครับ บรรยากาศก็จะมีสระน้ำอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ที่เหนือเมฆแฟมิลี่เขาค้อนะครับ ก็จะเป็นลานจักรยานขาไถนะครับ ขนาดใหญ่เลย ให้น้องๆหนูๆได้มาปล่อยพลังกันนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ น้องพอใจก็เพิ่งหัดเล่นครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอเล่นได้นะครับ สนุกนะครับ น้องชอบมากเลยนะครับ แต่การเล่นก็ต้องเน้นความปลอดภัยนะครับ ก็ต้องใส่หมวกกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวนะครับ เพราะว่า ล้ม <laughs> อาจจะทำให้เจ็บได้นะครับ ตรงนี้ก็ให้น้องปล่อยพลังไปเต็มที่เลยนะครับ กับลานจักรยานขาไถนะครับ สนุกสุดๆไปเลยครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศยามเย็นกันนะครับ น้องขอจอดแวะเติมน้ำมันสักครู่หนึ่งนะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปกันต่อ ลานจักรยานขาไถอันนี้ก็เล่นได้ทั้งน้องๆหนูๆแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะครับ มีทั้งจักรยานขาไถของเด็กแล้วก็เป็นจักรยานปั่นของผู้ใหญ่นะครับ ก็ถ้าเราจะเล่นก็ติดต่อเจ้าหน้าที่พี่เขาได้เลยนะครับ เขาจะมีพี่คอยบริการดูแลเราอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับของที่พักเรานะครับ ที่เหนือเมฆแฟมิลี่เขาค้อนะครับ เราจะเห็นวิวตรงทุ่งกังหันลมเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับวิวทุ่งกังหันลมนะครับเพื่อนๆ ยามเย็นก็บรรยากาศเย็นสบายแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้บรรยากาศยามเย็นของที่พักนะครับ เหนือเมฆแฟมิลี่เขาค้อนะครับผม สำหรับมื้อเย็นของเราในคืนนี้นะครับ ก็เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากหมูกระทะนะครับผม ก็ที่พักเรามีค่าบริการชุดละ 500 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นโปรเดือนเกิดของเราที่มาในวันนี้นะครับ แจ้งที่พักก่อนล่วงหน้านะครับ เขาก็จะแถมหมูกระทะให้ฟรี 1 ชุดนะครับ ก็กินกันบรรยากาศฟินๆกับอากาศหนาวๆเย็นๆสบายกันอย่างนี้เลยนะครับผม สำหรับคืนนี้ขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อนนะครับเพื่อนๆ Good night ครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับเพื่อนๆทุกคนก็ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ บรรยากาศที่เหนือเมฆแฟมิลี่ตอนนี้ก็เย็นสบายมากนะครับ ลมพัดเย็นสบายเลย แล้วก็มีน้องๆหนูๆเริ่มมาปล่อยพลังเล่นนะครับ ก็ที่เหนือเมฆแฟมิลี่ที่นี่ก็ประทับใจนะครับสำหรับที่นี่ชอบนะครับ มีโอกาสก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปกันก่อนนะครับ แล้วไปเจอกันต่อที่ EP 2 ที่ภูทับเบิกนะครับ เพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ ไปเที่ยวที่ภูทับเบิกต่อนะครับ สวัสดีครับผม Let's go.